สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมก็กลับมาอยู่ที่จังหวัด Suphanburi อีกครั้งนะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนมาดูเพื่อนๆทีมชาติซ้อมเล่น vert กันนะครับเพื่อนที่มาซ้อมที่สุพรรณกันวันนี้นะก็จะเป็นเพื่อนๆที่จะไปแข่ง park bowl หรือพวก ramp ต่างๆนะครับผมถ้าเป็นที่กรุงเทพมันก็จะหาไม่ค่อยได้นะผมว่าที่สุพรรณก็น่าจะใกล้สุดแล้วก็เหมาะสุดสำหรับซ้อมสาย vert นะ ก็อย่างที่ทุกคนรู้นะสนามที่นี่ไม่ได้มีการแบบซ่อมแซมหรือปรับปรุงอะไรเลย เราก็จะเล่นได้อยู่ตรงโซนนี้นะที่คลิปก่อนๆที่ผมได้ถ่ายให้ทุกคนดูไปเป็นยังไงก็ยังเป็นแบบนั้นเหมือนเดิมไม่ได้มีการปรับปรุงซ่อมแซมอะไรเรารอเพื่อนๆมากันก่อนนะตอนนี้ก็ชิวๆไปก่อนเท้าผมตอนนี้ก็เริ่มจะดีขึ้นแล้วนะเมื่อวานผมลองไปเล่นดูนิดหน่อยก็ยังมีอาการเจ็บอยู่นิดนึงนะครับผมน่าจะพอเล่นได้เบาๆแหละ เดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆดูกันสำหรับวันนี้ แบบวันนี้เราก็ได้รองเท้าใหม่จาก Bullet Shoe ขอบคุณนะครับพี่โบ ใครสนใจก็กดเข้าไปดูตรงนี้ได้นะครับผม รองเท้าสเก็ตแบรนด์ไทยราคาดี และเล่นได้ยาวๆเลยคู่เก่าผมเล่นไป2 เดือน พี่โอ๊ตมาแล้วครับ อ้าว <laughs> พ่อน้องโคโลครับ สวัสดีครับ
ใส่ใช้ใช้ใช้
<laughs> ถ้าสังเกตเห็นนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดในการเล่น vert เลยนะครับผมก็คือ safety นะทุกคนจะใส่หมดเลยนะครับ ที่ต้องมีแน่ ๆ เลยก็คือหมวกกันน็อกกับสนับเข่านะบางทีถ้าใครไม่ใส่นะเวลาเราเล่นพลาดมาใช่ไหมเราก็ต้องวิ่งสับให้เร็วให้ทัน เพราะว่ามันค่อนข้างสูงนะถ้าแบบวิ่งไม่ทันก็อาจจะทำให้เราแบบเจ็บข้อเท้าหรือเจ็บเข่าอะไรแบบนี้ได้นะต้องใช้ safety ให้เป็นนะที่ฝึกล้มฝึกใช้บ่อยๆ ให้เราชิน เพราะผมเห็นบางคนน้องๆอ่ะใส่ก็จริงแต่พอต้องล้มจริงอ่ะเราไม่ได้ใช้เลยนะ นอกจากจะช่วยให้เราปลอดภัยแล้วนะ เวลาเราเล่นพวกอะไรสูงๆแบบเนี้ยมันจะทำให้เรามั่นใจเวลาเราฝึกท่าใหม่ๆอีกนะครับผม อ๋อ เฮ้ย อุ้ย เฮ้ย สำหรับวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่จังหวัด Suphanburi นะตอนนี้ผมก็ยังอยู่ที่บ้านผมอยู่ เดี๋ยวกำลังจะออกไปกินข้าวแล้วก็เข้าสนามกันสำหรับคลิปที่ Suphanburi ก็อาจจะเปื่อยๆหน่อยนะทุกคนเพราะว่าที่นี่ค่อนข้างเงียบเหงานะสนามก็ไม่มีคนเข้ามาเล่นเลย ถ้าจะมีคนเล่นจริงก็มีแค่พวกเราที่มากัน อันนี้ผมก็มาถึงที่สนามแล้วนะครับผมแต่ก็อย่างที่ผมบอกมันไม่มีใครเลยนะ มันเงียบจริงๆทุกคน พื้นที่การเล่นก็ค่อนข้างที่จะจำกัดนะแต่สำหรับผมนะผมคิดว่าถ้าเรามากันแบบเพื่อนเยอะๆอย่างเงี้ยอย่างน้อยมันก็ยังจะพอแบบสนุกมีเพื่อนเล่นด้วยกันอย่างเงี้ยมันก็จะเล่นได้แบบ ก็ดีกว่าเล่นกันแบบคนสองคนนะ เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะอันนี้ เอ้ย เต็มๆครับ ลุยที่นก วันนี้ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะก็อาจจะไปเปื่อยหน่อยนะเพราะว่าเพื่อนๆเรามากันน้อยมากๆเลยถือว่าเปลี่ยน feel ไปนะครับผมเราถ่าย street คลิปมาหลายคลิปแล้วเราก็เปลี่ยนมาเป็นแนวแบบเล่น ramp เล่น vert กันบ้างสำหรับตอนนี้นะครับก็เอาใจช่วยพี่โต้นะครับเล่น540มาดูว่าวันที่2นี้พี่โต้จะเล่นลงหรือเปล่า
ลูกปืนฝืด
พังลูกปืน
โอ้โห Perfect run เฉย เย้ perfect run เอ้ย ยังไม่จบเว้ย โอ้
วันนี้ แชมป์
มีของฟรีเบิ้งหน่วยลังด้วย
สำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ 3 ที่จังหวัด Suphanburi นะ วันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายที่เราจะมาซ้อมที่นี่เดี๋ยวเราจะกลับไปที่กรุงเทพอีกครั้งนะครับ ก็ยังเปื่อยๆกันอยู่นะครับ ข้างใน วันนี้พี่โอ๊ตก็กลับบ้านไปแล้ว สำหรับคนที่ดูคลิปแล้วสนใจหรือแบบอยากเริ่มเล่น ramp หรือสงสัยว่าเราจะเริ่มฝึกยังไงนะ ผมจะแนะนำเลยคือให้เราฝึกเล่นแบบท่า basic ramp เยอะๆ พวก mini ramp อย่างเงี้ยเพราะว่ามันเหมือนกันเลยนะครับผมถ้าเรามี basic จาก ramp ดี เรามาฝึกอันนี้ก็แป๊บเดียวนะ ที่เหลือก็แค่ใช้ใจละเพราะว่ามันสูงแค่นั้นเลย ถ้าเรามีใจนะ แล้วเรามี basic ที่แน่นแล้วนะเราจะฝึกอันเนี้ยแบบแป๊บเดียวเลย หรือแบบบางคนนะเล่น street มากๆ แล้วแบบเบื่ออย่างเงี้ยก็ลองมาแบบฝึกเล่นสลับไปมากับ ramp บางคนก็อาจจะไม่ชอบก็แล้วแต่คนด้วยนะครับผมบางคนก็ชอบเล่น street เตะท่าอย่างเดียวก็แนวใครแนวมัน แต่สุดท้ายแล้วนะ ผมว่ามันจะทำให้เราแบบไม่เบื่อง่าย เราไปที่ไหนเราก็แบบเล่นได้หมดจุกจิกนั่นนี่ ไม่ต้องโหดก็ได้แต่ขอแบบ basic มันดีแค่นั้น มันก็สนุกแล้วนะทุกคน ช่วงนี้ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ เพราะว่าผมอัปเดตคลิปทาง YouTube ค่อนข้างช้าหน่อยนะเพราะว่าอยู่กรุงเทพใช่ไหมผมก็จะเล่นอยู่แต่ที่เดิมๆ แล้วเวลาถ่ายลงสถานที่เดิมๆ ให้ทุกคนดูอะผมก็กลัวคนดูเบื่อ location เดิมๆ ภาพเดิมๆ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเบื่อกันหรือเปล่านะก็รอเราออกไปเล่นที่อื่น อัปเดตให้เพื่อนๆดูแบบ location ใหม่ๆบ้าง แต่ใครที่ติดตามผมอยู่นะก็ฝากทุกคนกดติดตามทาง TikTok ด้วยนะ ผมจะอัพคลิปสั้นอยู่ตลอดนะครับ บางทีก็เป็นคลิปสเก็ตฮาๆบ้าง หรือเป็นคลิปสอนแบบสั้นๆบ้าง ก็ถ้าทาง YouTube ผมอัพช้าก็ฝากไปทางช่องทางนี้ได้ครับผม ถอดแผ่นรอเลย
พอเลยอ่ะพอเลย